บีบเสื้อติดเลยนะครับ สวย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 
โอ้ยบีบแล้วเก็บนะครับ
ตัวโตเลยตัวสวยนะครับ ดูมาถีบสิครับดูสิครับ เป็นไงบ้างโดนนะ กี่ตัว พอได้นะครับพอได้กิน หลังจากโดนฝนมันหลอกนะฮะสวัสดีครับ ผมอ้วนคนทำกินนะครับ วันนี้เรา มาทำคลิป ดำกุ้งกันหลังจาก ไม่มีเวลาทำคลิปเลย สถานการณ์โควิดเยอะ มวยแต่ทำงาน หยุดงานไม่ได้ ตอนนี้ว่างฮะวันนี้วันหยุด เลยลองมาหาทำคลิป ดำกุ้งดู ไปชมกันนะครับว่าจะมีหรือเปล่า
มีแต่ปลาปลากระเป๋า
ปลาปักเป้าน้ำจืดนะ
บานเลย
จับขึ้นมา ให้พี่น้องดูบรรยากาศ วิถีหากินแบบบานๆนะครับ
สุดติด
ตัวเล็กอะ <laughs> ได้นะครับตัวตัวหนึ่งแต่เป็นตัวเล็ก ถือว่ามีเชื้อแล้วครับเจอหนึ่งตัว
มองได้แบบตัวคนใหญ่
ล่ะ <laughs> มันหมุยบอกว่ามองในแว่นตัวโคตรใหญ่นะครับ แสดงมีเชื้อต้องมีตัวตัวใหญ่ นะครับเริ่ม เริ่มเจอสัญญาณที่ดีนะครับ นะครับช่วงนี้ก็ ผ่านหมุยดำนานนะในเจอตัว เจอป่ะ เอาเห็นดำตั้งนาน กุ้งจ๋ามาตัวงามๆเถอะ ส่วนไปนี่ก็เป็นนากุ้งนะครับที่เขาเลี้ยงกุ้งขาวกุ้งดำกัน ส่วนคลองเราตีโค้งไปขึ้นไปข้างบนนี่นะครับ มาดูพานหมุยต่อดีกว่า ดำไปแล้วนะครับ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่อะ แจ๋วแจ๋วแจ๋วเอาให้ได้ พานหมวยส่งซิกมาครับตัวใหญ่นะครับ แต่ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะครับลุ้นหน้าดูครับตอนนี้ จะมีผลงานให้พี่น้องดูหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยคงหนีแน่เลยอย่างนี้ เป็นไงหนีอะ ยังอยู่
หาไม่เจอ
งาม
เจอแล้ว
เจอแล้วปะ เอาให้ได้เอาให้ได้ลุ้นลุ้น มันลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นกันยาวๆ หมอนี้ดำนานครับ น่าจะได้แทง เป็นไง
นิ่ม
หนีบ
นิ่ม
นิ่มไหม อ๋อเป็นกุ้งนิ่มนะครับกุ้งเพิ่งหลอกขาบที่มันนิ่ม อุ้ยเรือใจอย่าหมุนสิจ๊ะ เออมาโชว์หน่อยมาโชว์หน่อยออกมา อย่างน้อยก็นิ่มก็ขอให้เป็นกุ้งเฮ้ยถือดีๆแล้วลุด มาแล้วนะครับพานหมุย นี่นะครับ
โอ้ย มองขวดโตตัวขวดใหญ่เอาไว้
นี่นะฮะ แหวนมันหลอกไงเฮ้ยไซส์นี่ก็โอเคแล้ว พอดีคำ
ใช่ตัวตัวเล็ก
สองตัวนะครับตัวเล็กตัว อยู่ไหนวะมองอย่างอ่อนนี่ ถือว่ามีสัญญาณดีนะครับ ยังเจอยังเจอตัว
น้ำลึกเลยนะ
มัน ต้องอีกหน่อยอ่ะ ถ้าเราดำขึ้นไปนู่นดำกลับได้
อืมใช่
โอเคนะครับเดี๋ยวไปตัดภาพไปที่พานหมุยดำ ต่อเลย เอาละครับพานหมุยส่งซิกมาว่าเจอตัวนะครับ ตามไปแล้วนะครับ ตูดโดเลยนะครับ <coughs> เอาละครับเอาละครับแทงแทงแล้วครับยกยกมือขึ้นแล้วครับโอ้ยลุ้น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 กันนะครับ จะโดนตัวไหม ขึ้นไปแล้วครับโอเค โอ้โหได้นะครับโอ้โหตัวนี้ได้จะสวยอยู่กล้ามสีฟ้าเลย โอ้โหสวยนะครับโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ตรงนี้หว่าเดี๋ยวหลุด
ฮะ
เดี๋ยวหลุด
เออ โอ้ยสวยนะครับตัวนี้สวย เฮ้ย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 ทำดีๆ
โอ้ยยาวจะหนีตรงนี้ แข็งแรงแข็งแรง
เฮ้ยทำดีๆทำดีๆโอ้โหสวยงามนะครับ โอเค
ยาวเลย
แจ๋วนั่นแน่เป็นศอกนะครับแหมมีการวัดให้ดูด้วยนะ โอเคครับเก็บกุ้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปชมคลิป ตอนที่เจอตัวเลยดีฝ่าเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินไป ตอนนี้ผมก็ลงดำแล้วนะครับ
ที่ว่าไม่เอาแหวนออกแล้วพูดไงไม่รู้
<laughs> ตอนนี้ก็ใส่แว่นอยู่เสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนไปอยู่นะครับ
เสียงไม่พลาดเลย
แต่กี้ก็ดำไปเจอหนึ่งตัวแล้วครับแต่แทงผิดโอ้โหเสียดายอู้เลยอุ้ยกล้ามรู้นะ
กล้ามหลุดเฉย
พลาดเลย
ต้องหาถังนะ
โอเคครับ เอาถ่ายด้วยเหรอ เจอแต่ตัวเท่านี้ เท่านี้ เหนื่อย เหลืออีกหน่อยนึงดำต่อที่ มาถ่ายให้
มันไปปุ๊บเจอตัวใหญ่ทำไงวะเนี่ย
อืมกระแจ๋วเว้ย
น้ำจะถึงกุ้งแล้ว
อืม เปลี่ยนนะครับให้พานหมุยดำต่อนะ ห่างคืนแห้งไปหน่อย มันเดี๋ยวแห้งกินสุราอะไรนะครับทำงานดึกนะครับ เหมือนจะปวดหัวปวดหัวเล็กน้อย เอาแล้วนะครับเจอโหยเหมือนพานหมุยเจอนะครับ ตินผ่านเลยนะครับในน้ำ โดดแล้วครับ โอ้ยนั่นไงกูดำอีกหน่อยดำอีกหน่อยเดียวก็ถึงแล้ว เฮ้ย เลยพาดำอีกหน่อยเดียวเอง
ข้าบอกแล้วไม่ดำไม่ด
<laughs> เป็นไร ได้ช็อตเด็ดนะครับช็อตเด็ดถอยมาหน่อยนึงเอ๋ยิ้มเลยนะครับ แหม
ำไม่ดำไม่ดำ
ผมนะครับพานอ้วนอีกนิดเดียวนะครับดามไปก็เจอตัวละ แหมเสียดาย
เป็นพระเอกแล้วคลิปนี้
อ่าไม่เป็นไร ให้ได้เลยคนเดียวเลยอ่ะถือขายให้เลย เหมือนจะปวดหัวเล็กๆเลยมันดำไม่ค่อยสนุก
โอ้ย
โอ้โหกี่ตัวแล้วนะ
สี่ตัว
สี่ตัวแล้วนะครับ
น้ำอีกหน่อยไม่ดำ
วันนี้ไอ้พานหมวยเป็นพระเอกเลยนะครับ
มันวิ่งแล้วมันจะจ่อหน้าหนูเว้ยมันวิ่งมันก็ถอยหลังมา คนมึนเลย
<laughs>
แต่มันหนีไปเฉย
เอาดำให้สุดไอ้คอจาก จะได้ขึ้นไปข้างบน เอานะครับมาลุ้นกันยาวๆลุ้นกันต่อเลย แปะมือให้พานหมุยดำแทนนะครับตรงนี้ ผมรู้สึกเหมือนจะปวดหัวเล็กน้อย เหมือนความดันจะขึ้น ทีแรกก็ยังนั่งอยู่บนเรือนะครับ เห็นไผ่พานหมุยดำมาคนเดียวก่อน มาได้เรื่อยๆครับเริ่มร้อนครับทนไม่ไหวแช่น้ำก่อน น้ำเย็นเจี๊ยบนะครับสดชื่น โตดโด่งเลยนะครับพานหมุย นะครับผ่านพุยส่งซิกมามาเจออีกแล้วนะครับ ผมตัวใหญ่เข้าไปแทงไม่ได้ ติดพุงติดตัว โอ้โหได้แล้วนะครับดี
โอ้ย
อุ้ยดีบนะครับพานปุ๋ยโดนดีบ
โอ้ย โอ้ยเหี้ยเป็นรูเลย
เออแต่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรุด สวยครับวันนี้ให้เป็นพระเอกเลย
ก็อยากดำเลย โอ้
ถอดแว่นก่อน โอ้โห สวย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 
เรือดีกว่าจะรู้
มันไม่ใช่กามฟ้าตัวที่เจออ่ะ อันนี้มันกาม กามแดง
อยู่ในไหนอยู่ในนี่เหรอ
ฮะ
อยู่ในนั้นนะหมด
ลองดำดูอีก
ลอยน้ำ
อันนี้มันกามกามแดง
เออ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 
ดำมาเรื่อยๆนะครับเหมือนจะถอดใจละพันหมุย
เอา
เอ้ยกามหลุดหมดโอ้ยเสียดายหมด สวยนะครับสวย มาเรื่อยๆ ขอเต็มถุงอ้วนนี้ก็พอใจละ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูช็อตที่เราเจอกันเลย พอผมดำด้วยมันไม่มีขาตั้งนะขาตั้งกล่องมันพังไปละ เรายังไม่มีตังค์ซื้อใหม่ พอเจอตัวปุ๊บก็อีกคนมาถ่าย โอเคครับ เอาครับมาลุ้นกันครับพานบุ๋ยส่งซิกมายกนิ้วโป้งนะครับมาเจอตัว ผมรีบวิ่งมาเปิดกล้องเลยนะครับ แบตเบิร์ดตอนนี้อยู่ใส่อยู่ได้เร็วออกเสียงอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนหน่อยเนาะ
ตัวไม่โต
ฮะ
ตัวไม่โต
อ๋อตัวโอ้ยเคลียร์อยู่พอได้อยู่แต่ตัว ไซส์ที่โป้ง พอดีครับนะครับไซส์นี้ โอเคอยู่ได้อยู่
โอ้ยเยอะกว่านี้
เราหากินนะเราไม่ได้หาขาย ขอให้ได้เป็นกับข้าวไว้ก่อน โอเค นั่นแน่ถ้าเป็นหล่อเจออยู่คนเดียวครับตอนนี้ <laughs> ผ่านวันไปหมาเลยครับวันนี้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปชมจังหวะเจอกูกันเลย เอานะครับ พันหมุยส่งซิกอีกแล้วเซิงนี้ว่าพันหมุยเจอตัวนะครับ ได้ปะ
ได้ได้
ได้อะ
สวยด้วยตัวนี้
ชมสิ โอ้โหตัวนี้โอ้ยสวยจริงด้วยหนีบเสื้อติดเลยนะครับ <laughs> หนีบเสื้อติดเลยนะครับ
โอ้ย
สวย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 แจ๋วเจ๊ถือดีๆเดี๋ยวรุด วันนี้ให้เป็นพระเอกเลยนะครับเจออยู่คนเดียวนะครับ
โอ้ตัวโคตรใหญ่เลย
ตัวนี้บอกว่าที่เจอ
ใหญ่ไปหมดเลย
เออ
นอนนิ่ง
สวยครับสวยเฮ้ยถือดีๆเอาถุงอ้วนขึ้นข้างบนใส่ข้างบน
กำมือกำมืออ่ะ
เอ่อกำมือเต็มเลยนะครับตัวนี้ ว้าวว้าวโชว์หน่อยโชว์หน่อยถุงอ้วนนะอือหือ โอ้ พันหมุยดำฝั่งนี้นะครับผมดำฝั่งนี้ กุ้งอยู่ฝั่งนี้นะครับเจอแต่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ยังเงียบปิ๊บนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยว จังหวะนี้เราก็จะถ่ายต่อแล้วตอนนี้ก็ขอตัวดำกันก่อน พานหมุยส่งซิดมาว่าเจอตัวนะครับ วันนี้พานหมุยฮอตฮอตมาก เอาละครับเอาครับตั้งตั้งแล้วโอ้ยึบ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 เรียบร้อยได้ไหม
ได้เลย ไม่โตเท่าไหร่
ไหนดูโชว์หน่อย โอเค สายถุง เหมือนจะเป็นหวัดเลยว่ะ ดำน้ำมันสายจมูกสายสมอง
โควิดวะเนี่ย
โควิดตายไปแล้ว ใส่ถุงสวยๆสวยงาม อันดีดจงจังจงจังจงจัง
ไปดีในหม้อ
อืม
จะเต็มแล้วนะครับ
อืม
มีหน่อย
อะไร
กุ้ง
โอ้ยเต็มกระถุงนี้ละมึงเอ้ยบันเทิง
อยู่ไม่รู้อยู่ในตลาดหรือกุ้งไหน
ยังอยู่ก้นๆถุงเลยร้องจะเต็ม <laughs> ยังไม่ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์เลย ตามติดชีวิตพานหมุยนะครับ ช่วงนี้พานหมุยฮอตฮะตามถ่ายพานหมุยดีกว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงไอ้ทำเป็นอยู่นิ่งนี่ก็เจอตัว
หมดแล้วจะหมดแรง
<laughs> เอานะครับมาลุ้นกันนะครับ เจอเซิงใหญ่ ไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าให้พานมุยสำรวจอยู่ ตอนนี้ตามติดชีวิตพานมุยนะครับ มาลุ้นกันนะครับกำลังจะเข้าเซิง ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับกระเถิบไลค์เข้ามาอย่าหยุด กระทืบไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอป่ะ เงียบป่ะ เฮ้ยเซิงสวยนะเซิงเนี่ย
ข้างล่างมันไม่มีกิ่งไม้
ล่ะ
โล่ง
อ๋องั้นสงสัยต้องถึงพานมือพานอ้วนละพานหมุย ชักจ่าไม่หมาน โอเคครับงั้นเดี๋ยวไปดูจังหวะที่ได้กุ้งกันเลยที่ฟ้า โอเคครับ ตัวใหญ่อะ
ตัวไทยดำตรงนี้ตรงนี้เข้ามา
ล่ะ ไปงั้นเดี๋ยว งั้นเดี๋ยวต๊อปไว้ก่อนนะครับเพราะว่าพานหมุยเจอกุ้งแล้วแทงไม่ได้เดี๋ยวผมไปช่วยพานหมุยก่อน ต้องถึงมือพานอ้วนนะครับ โอ้ว้าวโอ้ยดีบแล้วเจ็บนะครับ
ตัวโตเลย
ตัวสวยนะครับ ดูมาดีบสิครับดูสิครับโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย สุดท้ายพานอ้วนก็มานะครับ
โอ้แต่ดูแท่งไหนตัวไม่ได้กิน
โอ้โอ้ยดีบ โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยดีบโอ้ย ตัวสวยนะครับ โอ้ยบอกได้แว่นตัวโคตรใหญ่อะ
ใหญ่ไหม
เออตกใจเลยอะ ไซส์นี้ก็โอเคแล้ว
ไม่ไม่มีกิ่งไม้หนูแทงได้ไหม
เออเด้มันหันหน้าหาด้วยไง
<laughs> เชือกหน้าตกจิ้มหายนะ
เออ โอ้โหครับวันนี้บาทนะครับวันนี้บาทนะครับ เกือบเกือบโลแล้วนะครับ โอเค ตัวตัวนะครับ ไปเก๊นะครับ
โอ้ย กำมือไว้
เหมือนตายเลยว่ะแทงเข้าไปเต็มคอเลย
ลองปล่อยดูแกงตายป่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวปล่อยในเรือแล้วกัน ตัวตัวนะครับสวยอยู่ ลงไปปุ๊บเห็นเลยโอ้ยตายแล้วพอดีเข้าโฟกัสมันพอดีเลย
อืม มัน
สวยนะครับ ตายที่ไหนล่ะ อุ้ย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  สวยนะครับแหม ชาแนล ใส่ถูกครับ ดีละเอาฝั่งไหนฝั่งโน้น ดำตอนนี้เจอปังเลย
นี่ตัวใหญ่ป่ะที่ตะวันเจอป่ะ
ฮะ
ที่ตะวันเจอจากตรงเซิง
น่าจะเพราะมันดีน่าจะหนีไปตรงนี้นะ
อืม
โอเค
เริ่มฮอตเนี่ยเริ่มฮอต
เริ่มฮอตนะครับ เออดูนะครับไม่น้อยแล้วนะ โอเคไปต่อผลมาละเดี๋ยวไม่ทัน มาลุ้นนะครับตรงนี้ผมดำลงไปเจอหลายตัวนะครับเลยเรียกพานหมุยมา จัดการนะครับเพื่อผมจะได้ถ่ายทำได้ มาลุ้นนะครับ <coughs> ฝนก็มานะครับฝนจ้าอย่าพึ่งสิจ้า
มาเลย
บานเลยไหม ไม่รู้จะแทงตรงไหนอ่ะ
เฮ้ยต้องไปด้านช่วยสองคนเนี่ยมัน
ก็ถึงว่าไม่มีใครถ่ายไง มาลุ้นนะครับว่าจะได้กันกี่ตัวตรงนี้นะครับ ลงคนดำไปนี่หนวดยิบจับยิบจับยิบจับเลยนะ มาลุ้นครับลุ้น ผ่านหมุยยังไม่แทงสักจึกนะครับกำลังเล็งอยู่เล็งเล็ง ฝนก็มาแล้วมืดตึบเลย เป็นไงบ้าง ตัดสินใจไม่ถูกเลยอะ
มองหาตัวใหญ่อยู่
อะ
งงว่ะ
ทำไม
ไม่รู้จะแทงตัวไหน
<laughs>
มัน เจ็ดคือเลย
ตัวเล็กยังไม่ต้องแทงเอาดูตัวใหญ่ก่อน
เดี๋ยวมันดีดออกมา
ฮะ โอ้ยฝนเอ้ยอย่าเพิ่งสิครับ ขอดำให้สุดหน่อย มามืดตึบเลยฝน หนูนะครับฝนมามืดเลย
มันเข้าไปในเจอเลย
ตัวใหญ่อะ ลองดำออกไปนู่นเลย ดำไปนู่นเลย ลองดูเดี๋ยวค่อยกลับมาซ้ำมันเดี๋ยวไม่ทันฝน เจอป่ะ ถุงก็ลืมมามางามแล้วพอฝนตกมา
ใช่ไม่ได้
ทำไม
ตัวเล็กแม่งออกมาปุ๊บมันปู้ตัวใหญ่เลยตกใจมันเข้าไปอยู่ในนู่น
ล่ะ
มันไม่ยอมออกมา
โอเค ตรงนี้เจอหลายตัวเนาะแต่ว่าแทงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ในรูมั่งอะไรมั่ง
ตัวเล็กมันมากวน
งั้นเดี๋ยวไปดูช็อตใหม่เลยเดี๋ยวไม่ทันฝนฝนมามืดตึบเลยนะครับ
เป็นไง
มาลุ้นกันนะครับ สังเกตจุดนู้นนะนี่พันหมุยดำมานี่ส่งซิกว่าเจอตัวนะ อยู่ใต้น้ำเลยครับกำลังขึ้นน่าจะได้ตัว ได้ปะ โอเคครับตัวพอใช้ได้สวยอยู่
เดี๋ยวตัว
เหล็กตัวไง จัดการซะ เจอสองตัวนะครับอยู่ที่เดียวกัน แล้วครับตั้งตั้งแล้วครับตั้ง แทงได้ไหมเอ่ย เป็นไง
พอเราอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บแม่งเสร็จนี้ฝั่งโน้น
ยังอยู่ป่ะ เลยไปก่อนฝนเอ้ย ได้ตัวเดียว ตัวเดียวก็เอาไว้ก่อน กำลังมันเลยฝนมาได้ สวยนะครับสวยนะครับวันนี้ ดูนะครับอืม
ความฝันจะเป็นจริง
อืม โอเคครับแล้วเดี๋ยวดำกันต่อเลย แล้วเดี๋ยวเรา
ตัว
เจอช็อตเด็ดแล้วเดี๋ยวเราถ่ายอีกที <coughs> ผ่านไปโซ ผ่านปุ๋ยโซซิกแล้วนะครับว่าเจอตัว หลังตั้งท่าแทงแล้วนะครับ เป็นไงบ้างโดนนะ กี่ตัว โอ้ยสวยอยู่ตัวสวย เอาใส่เรือไว้ก่อนเลย ฝนมาแล้วเดี๋ยวไม่ทันยังไม่ถึงหมายรับเลย มามืดเลย โอเคนะครับตอนนี้ฝนมา มามืดเลยนะครับ ต้องรีบตามก่อนแล้วเดี๋ยวไปสรุปคลิปให้ดูเลยดีฝ่านะ ว่าเราได้กันกี่ตัว คงจะถ่ายทำไม่จบครับเพราะฝนมา ท้องฟ้าก็ครึมครึมครึมครับเสียวครับ เดี๋ยวเราไปสรุปคลิปกันท้ายคลิปเลยหรือว่าเราจะมีช็อตเด็ดอันไหนเด็ดจริงๆเราค่อยถ่ายทิ้งนะครับ เอานะครับ เราก็มาสรุปคลิปกันเนาะ ที่เราดำกุ้งกันผมกับพานหมุย <coughs> พอได้นะครับพอได้กิน หลังจากโดนฝนมันหลอกนะฮะ เก๊กฝนนึงทั้งฟ้าทั้งฝน เลยบางช็อตไม่ได้ถ่ายให้ดู นี่ครับผลงาน พอได้กินครับพอได้กิน นึกว่าจะไม่มีตัวให้ดูแล้วนะครับสุดท้ายก็ยังพอมีให้ดู ถือว่าโอเคสวยงามอยู่ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วคลิปต่อไปผมจะไปทำอะไร ต่อก็ คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับถ้าอยากดูอะไร งั้นสำหรับคลิปนี้ ผมขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ